ก็สวัสดีครับนะโมพุทธายะนะอุตโมอัตพุทธทายันคามั่งมีสีสุขาพี่ วันนี้ก็พามาชม สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับด้านหลังจะเป็นปั๊ม องค์พระปฐมเจดีย์จำลองนะครับ สร้างราวปี 2396 นะครับ ถึงปี 2413 นะครับ ก็เรื่องก็มีอยู่ว่า สมัยร.4 นะครับก็มีการ สร้างเจดีย์สถูปคล้ายลังกานะครับแต่เสื่อมโทรมจึงทำการสร้างครอบไว้ใหม่นะครับ โดยเสร็จสมัยร.5 นะครับ 2413 นะครับ เราก็มาดูเนื้อหากันนะครับนี่ก็เป็นพระพักตร์นะครับ แล้วก็อก ด้าน วงแขนด้านขวานะครับ สวยงามมากนะครับขึ้นแคลไซต์หมดเลยนะครับ จะมีตำหนิ อยู่3ตำหนินะครับแต่เจ้าของเก่าคงคาดว่าขูดออกนะครับ นี่ก็เป็นพระหัตถ์นะครับมือเข่าด้านขวานะครับ เนื้อก็ผสม ผงวิเศษทั้ง5นะครับปัทมานิเจ ท่านสมเด็จโตนะครับ นี่ก็เป็นเข่าด้านขวาฐานรองด้านล่างนะครับ สวยงามมากนะครับมีซุ้มกอ มีผงใบลานเผาปัทมังอิทิเจมหาราชนี่คือตอนที่เกิดขึ้นนะครับแต่เขาขูดทิ้งไปนะครับเจ้าของเก่า พยายามทำให้เป็นสมเด็จผมคาดว่านะครับนี่ก็เป็นฐาน ด้านล่างซุ้มระฆังนะครับ สวยงามมากเลยครับ ฐานด้านซ้าย ของเรานะครับ นี่ก็ด้านล่างขององค์พระขอบซุ้มระฆังนะครับมีซุ้มคอ ขึ้นแคลใสหมดเลยนะครับ ด้วยพระอายุราว200 ปีขึ้นนะครับแต่แกปูนมากเลยครับปูนเปลือกหอย เราก็จะมาดูด้านหลังกันนะครับ มีเม็ดแร่เม็ดอุกกาบาต เม็ดละกำมีผง เก่านะครับ พุทธคุณเก่าสมเด็จโตก็ วาระนี้ก็เป็นวาระใหญ่นะครับ เพื่อ ระลึกถึงพระปฐมเจดีย์นะครับ ที่สร้าง 2413 เซตนะครับสมัยร.5 แต่สร้างตั้งแต่ สมัยร.4 นะครับ2496 นะครับ2396 นี่ก็พวก เม็ดแร่ดันกันเลยนะครับสวยงามมากนะครับขึ้นไข่มีตังอิ้วหมดเลยนะครับ ผมคาดว่าน่าจะสร้างราวปี24นะครับ24กว่าๆเนี่ยครับเพราะหลวงพ่อโตสิ้น2413นะครับ ก็จะมีรอยปาดมีเม็ดแร่ดันยุบย่น สวยงามตามธรรมชาติครับนี่ก็รอยปาดนะครับ รอยตอกปาดนะครับ ขึ้นแคลไซต์พาราโกไนต์หมดเลยนะครับ ช่วงที่เป็น ตังอิ๋วก็จะขึ้นเหลืองอมเหลืองมากเลยครับ ช่วงสมเจดีย์ก็ จะ ขึ้นแคลไซต์นะครับ หมดเลยนะครับสวยงามมากเลยนะครับ พระชุดนี้ หาเก็บยากนะครับ แต่ก็ยังมีในตลาดพระอยู่นะครับ สวยงามมากจริงๆนะครับ นี่ก็เป็นเม็ดแร่ที่หักนะครับผมก็เลยถ่ายให้พี่ๆชมกันนะครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับวัดระฆัง24